ทำไมที่นี่สามารถจบงานได้ภายใน หนึ่ง วัน สาม วัน เจ็ด วัน ก็เพราะว่าที่เรามีแลบเป็นของตัวเอง ความเป็นเอกลักษณ์ของเราก็คือเรามีช่างแลบค่ะที่รักค่ะเรามีแลบอยู่ที่นี่ระยะเวลาที่ลูกค้าต้องการ สาม วัน เจ็ด วัน หนึ่ง วันก็ระบุมาได้เลย ในการมาทำฟันถ้าทำหนึ่งวันจบลูกค้ามาถึงตอนเช้า พิมพ์ฟันออกแบบเราก็ส่งแว็กซ์งาน แล้วก็ทำตอนบ่ายได้เลยสำหรับการทำภายใน หนึ่ง วันเสร็จ ถ้าภายใน สาม วันก็พิมพ์ฟันออกแบบอีก สาม วันมาใส่สำหรับแบบฉีด ถ้าเกิดใครรีบมากๆทรงฟันไม่ได้ยากส่งรูปฟันมาแล้วสามารถทำได้มาถึงคุณก็เตรียมฟันแบบเซรามิกได้เลย ในระหว่างที่เรากรอฟัน แล้วก็ส่งให้ช่างพิมพ์ฟันออกแบบเพื่อรอใส่ตัวชั่วคราวอีก เจ็ด วันก็ใส่ตัวจริงได้เลย แต่ที่สำคัญต้องส่งรูปฟันมาให้เราดูก่อนนะคะว่าฟันของเราถ้าเป็นเคสยากมาก เจ็ด วันก็จบไม่ได้ในการทำเซรามิกวีเนียร์ต้องมีการออกแบบทรงฟันก่อนแล้ว สาม วันถึงจะได้ทำการกรอฟัน เจ็ด วันใส่ตัวจริงพี่เกดการันตีถ้าไม่มีรากเทียมไม่มีครอบฟันไม่มีรักษารากฟัน ยังไง สิบสองถึงสิบสี่ วันก็จบเคสให้กับลูกค้าได้สำหรับเคสที่ยากแต่ไม่ได้ยากมากนะจ๊ะถ้าเกิดยากมากเป็นพวก full mouth rehab ยกฟันหลังก็ต้องใช้เวลากันนิดนึงเพราะฉะนั้นฟันแต่ละคนก็ยากง่ายไม่เหมือนกันก็อย่างที่บอกค่ะส่งรูปฟันมาประเมินก่อนได้เลยค่ะว่าจะสามวันหรือเจ็ดวันหรือว่าสองอาทิตย์ส่งรูปฟันมาจ้ะ